ขอคำแนะนำการเขียน Essay สำหรับการเปลี่ยนสายงานได้ไหมคะ
Essay สำหรับการเปลี่ยนสายงานเนี่ยที่ต้องตอบให้ได้เลยนะ มันก็จะมีอยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกคือถ้าเราเปลี่ยนสายงานแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะไปเรียนเนี่ยเราจะเรียนรอดไหม ส่วนเรื่องที่ สอง คือทำไมเราถึงจะเปลี่ยนสายงานทำไมถึงไม่ stay อยู่ในสายงานเดิมที่เราจบ undergrad มาเนี่ยแหละต้องตอบ สอง เรื่องนี้ให้ชัดเจน เราจะทำยังไงให้เขาเชื่อว่าเราจะไปเรียนคอร์สเกี่ยวกับ business ที่มันต้องใช้การคำนวณเยอะมากพอสมควรเนี่ยแล้วรอดนะฮะคำตอบที่ สอง ที่ต้องตอบคือ แล้วเราเปลี่ยนสายงานทำไมทำไมถึงอยากมาเรียน เอ็ม บี เอ ด้าน Business นะฮะ เป็น details เลยนะ ว่าเราจะทำอะไรในอนาคตนะฮะ เป็น long term short term แล้วก็ต้องมาคิดดูว่า experience ของเราในสายพวกนี้ส่งเสริมเราในเรื่อง short term goals long term goals ได้ยังไง และอันสุดท้ายก็คือต้องคิดว่าแล้วเรายังมี gap อะไรอยู่ที่ทำให้เราไปไม่ถึง goals อันนั้นนะที่เราจะต้องไปปิด gap นี้ที่ Master Degree ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องตอบให้ครบถ้วนเพื่อให้มหาลัยเขามั่นใจว่าเออเราเป็นคนมี passion นะเราจริงจังนะกับเรื่องเป้าหมายเรา แล้วก็คิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะแต่มันยังไปได้ไม่ถึงเป้าหมายหรอกถ้าเราไม่ได้ไปเรียน เอ็ม บี เอ พอเราตอบคำถามได้ครบแบบนี้ก็จะเป็นคนที่มหาลัยเขาต้องการให้ไปเรียนนะฮะเพราะว่ามันก็จะเพิ่ม perspective เพิ่ม diversity ให้กับคลาสของเขาด้วยนะฮะ